หลังจากที่เรากลบงานได้ 2-3 วัน อันนี้บอกไว้ก่อนนะใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่างสูงคือเรากลบงานได้
ยาน เลย
2-3 วันอะเราก็ฝันเว้ย
คือแกเราฝันว่าเราตกนรกเว้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ holy shit
เราจะขอเล่าจากสิ่งที่เราเห็นในฝันนะคือเราอะกำลังวิ่งหนีแบบคนที่ตัวแดงๆเว้ย
คือ
คือเขาตัวใหญ่มากแบบใหญ่จริงๆ เราเห็นคนโดนต้อนลงไปในทะเลสีแดง ซึ่งในนั้นเรารู้สึกว่ามันร้อนมาก แต่เราอะพยายามวิ่งหนีออกมาเว้ย แล้วเราก็มาเจอด่านที่2ก็คือต้นงิ้ว แล้วก็มีคนอะพยายามจะแบบดันให้เราขึ้นไปข้างบน แต่เราอะวิ่งหนีแล้วอยู่ดีก็มีแสงสีเหลืองอะมากระทบตาเรา
แล้วอยู่มา
คือนี่ก็หันไปไงอยากรู้ว่าคืออะไรสรุปก็คือเทวรูปรูปหนึ่งเป็นเหมือนพระแม่
สรุป กำลังขี่ไก่
แล้วในฝันนั้นเราก็อธิษฐานว่าถ้าลูกออกไปจากตรงนั้นนรกได้เนี่ยลูกจะไปบูชาท่านไม่รู้ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามจากนั้นเราตื่นเว้ยเราสะดุ้งตื่นเลยเรางงมาก
จะ คือจะบอกก่อนนะว่านี่เป็นสายมูมากอ่ะถ้าไม่เชื่อดูรูป
แต่เราไม่เคยรู้เลยเว้ยว่ามีพระแม่นี้อยู่จริงๆคือหลังจากตื่นเราก็รีบ
ก็คือ
search หาเลยแรกเราก็หาว่าพระแม่ขี่ไก่
ซึ่งตอนแรก ก็เจอครับ
และนี่ก็คือพระแม่พระหุชละมาตากีอ่ะณจุดๆนี้ขอกลับไปก่อนนะคือเราก็พยายามหาองค์มาบูชาเว้ยแต่ไม่มีคือในเว็บคือหายากมากเนี่ยเหมือนถูกสร้างมาเพื่อสำหรับเพศที่3นะเราไม่แน่ใจเหมือนกันเราอะไม่ใช่ชายแท้
พระแม่ ซึ่ง คือตอนแรกเราจะวาดพระแม่ลักษมี
แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเก่า
คือรู้สึกว่างานออกมาไม่ได้สวยไม่ได้พอใจเรา
เราเลยทำการกลบ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ต้นคลิปเล่าให้ฟัง
และแล้วเราก็รู้สึกว่ายังไม่สวยคือแกเข้าใจว่าเราอยากทำให้ออกมาดีที่สุด
พอ เราเลยทำการกลบอีกรอบนึงครับท่านผู้ชม
คือณจุดๆนี้เราโดนเพื่อนด่าไปหลายรอบมากว่ามึงเป็นอะไรอยากให้เข้าใจตรงนี้ว่าเราศรัทธามากเราเลยอยากทำให้ออกมาให้ดีที่สุดก็วาดใหม่วนไปเลยสิครับอ่ะสเก็ตใหม่แบบใหม่อะไรใหม่ก็คือเปลี่ยนท่าใหม่ด้วยแต่ชุดนี้จะแตกต่างจากชุดเก่าเพราะว่าเราออกแบบให้เป็นแนวกรีกคือผ้าเนี่ยจะเป็นทรงกรีกแต่เครื่องประดับเนี่ยก็จะเอามาจากพราหมณ์อินเดียอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะพอใจกับงานไหมคือเราอธิษฐานแล้วก็ไหว้พระแม่ทุกครั้งว่าแบบลูกจะทำให้สำเร็จให้ได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเราจะขอแก้งานใหม่จนกว่าเราจะรู้สึกโอเคครั้งนี้น่าจะเป็นรอบที่3เรามั้งที่กลบเนี่ย
คือ เลย คือ เค ลืมเล่าให้ฟัง
คือเราไปวัดแขกมาแล้วข้างๆวัดแขกเนี่ยก็จะมีแบบร้านขายของเทวรูปเข้าไปแล้วก็ถามเลยว่ามีพระแม่อุมาขี่ไก่ไหม
ซึ่งเราอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าม
คือตอนนั้นเราดีใจมากที่แบบเจอจนได้ในที่สุดก็เจอจนได้ก็เช่ามาบูชาครับแล้วนี่ก็เป็นพระแม่ที่เราเช่ามาบูชาเขาทำพิธีให้ตรงนั้นเลยประมาณ
ี แล้วเรา ซึ่งชา
10-20 นาทีคือจะบอกไว้ก่อนนะว่าเราไม่ได้งมงายนะเราแค่ศรัทธาและแล้วเพื่อนบอกว่างานเนี่ยส่งเทอม2ปีหน้าฉันก็เลยทิ้งพู่กันแล้วก็นอนต่อ
แต่เรา